ค่ะพ่อลี่
สวัสดีครับบ้านไหนน้อ FC จำฝันแรกของพ่อใหญ่ลีได้บ่น้อ บอกกันย้ำอยู่ตลอดว่าฝันแรกเด้อ หมอรวยนี่ครับ บอกสุเทียได้สำคัญอย่าลืมเด้อฝันแรกฝันแรกแต่ก็บ่ฮู้คือกันว่าหมอรวยเพิ่นสิ ซื้อบ่ตอนนี้หมอรวยก็ติดธุระ อยู่ไอ้
ผู้พาน
ทางอันสกลนครแม่นบ่
ผู้พาน
เพิ่นไปธุระเพิ่นไป
เพิ่นไปนวดให้พระอาจารย์
นวดเพิ่นเป็น หมอคลายเส้น
เพิ่นก็โทรมาบอกให้แม่ตุ๋ยปั่นพ่อลี่ให้ได้เด้อว่าซั่นว่า <laughs> เพิ่นว่า
นี่เพิ่นโทรมาบอกติ
เพิ่นโทรมาบอกด่วนเลยปั่นพ่อลี่ให้แหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า บ่ทันเบิ่งอยู่ว่าเลขพ่อลี่ออกตัวใดก็ได้
ก็
เพิ่นโทรมาบอก
เว้าเรื่อง
ก็เลยฟ้าวมาปั่นให้เพิ่นนี่ล่ะ
พอดีก็เว้าแต่เรื่องนี้ล่ะเรื่องไอ้ ฝันแรกฝันแรกมันเคยออกทุกงวดเนาะตอนนั้น สิเว้าให้ฟัง ตอนนั้นก็ฝันเกี่ยวกับว่าอิหยังปูกินบักหุ่งอยู่ในป่าบักหุ่ง มันก็เป็น85
ฝันแรกนี่
แต่ที่จำได้เด้แล้วก็ไอ้ ตั้งแต่พู้นว่าบ้าน ไล่ไก่หน้าบ้าน ไล่ไก่เลยพอมันบินขึ้นเลยมือเลยเซาได้ไก่
เพราะว่าฝันแรกมันจะมาเข้าเนาะทุกงวดเลยล่ะตามสังเกตมานี่
บัดนี้ก็มาฝันเรื่องอิหยังเกี่ยวกับงู เกี่ยวกับงูนั่นก็แม่น ฝันว่างูสองตัวกัดกันหัวขาดวางคอลอแคแลอยู่มันออก700นี่ มันหัวว่างอยู่สองหัวเนาะมันก็เลยว่ามันสิแม่น700น่ะมัน
งวดนี้ฝันวางใดงวดนี้
มาสิ งวดนี้ ฝันว่า มันฝนตก คือฝนคือตกดีแท้มันตกคักปานนี้สิบ่แม่นอั่น กบแม่นเขียดมันออกแล้วบ่ก็เลยว่า บัดเว้าส่ำนั้นบัดได้ยินเสียงกบร้อง อบๆอยู่อ้าวร้องจั่งใดจั่งร้องบ่เซาเป็นหนวกหูซะเนาะบาดนี้ เอาหนังสติ๊กไปยิงไล่มันออกกันนะ บายได้หนังสติ๊กว่าสิไปยิงจาดมัน ย่างไปเห็นอั่นกบ ขึ้นยืนอยู่เทิงหอย อันหนึ่ง เลยว่าฮ้วย ว่าสิยิงจาดบัดได้ยินเสียงอีกตัวหนึ่งมาเต้นมาขึ้นยืนอยู่เทิงหอยคือกัน มีกบสองตัวขึ้นยืนอยู่เทิงหอยคนละตัว ก็เลยพากันตีไว้ว่า295หั้นน่ะ
ก็หอยก็เป็นหาเนาะ หอยสองหน่วยอีกแม่นบ่
แม่น
กบอีกก็เลยตีให้อีหยัง
เลยว่า เนี่ยก็เลยพากันจับอยู่
295
ก็เลยตีเทิง25 29ไปก็เลขสองตัว
คันพอลี่นี่คันตีได้มันก็เข้าซุงวดเนาะ
ก็เพราะว่า
ฝันแรกเพิ่นนี่ย้ำแล้วย้ำอีกอยู่แม่นบ่ หมอรวยย้ำอีกอย่าลืมฝันแรกเด้อฝันแรกเด้อถ่ายคลิปใดก็ย้ำอยู่ตลอดเลย
เข้าซุงวด
ย้าน FC ลืมเพิ่นสิเที่ยวย้ำอยู่ตลอดที่ฝันแรกพอลี่ เลยว่า ฝันแรกเพิ่นนี่มักเข้าอีหลีถ้า FC สังเกตเบิ่งเพิ่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วฝันแรกเพิ่น
เอามาหลายงวดแล้วล่ะคันนับกันก็หลายเติบอีหลีล่ะ
หลายงวดอีหลีเนาะ ส่วนมากมันจะเข้าฝันแรกสังเกตมาหลายงวดแล้ว แต่ว่างวดนี้เราเอาแต่ฝันแรกเด้อคุยกันกับหมอรวยมันบ่ต้องไปเอาตัวอื่นฝันแรกมันหลายเที่ยแล้ว
แต่ปานนั้นก็พากันอดบ่ได้ไปเอาแต่ผู้อื่นอีกอยู่คือเก่า
ออกมาบัดใดก็พากันฮ้องโอ้ฝันแรกพอนี้แม่นอีหลี งวดนี้เพิ่นถูกบ่บุเพิ่นหมอรวยก็ได้เพิ่น
หมอรวยถูกอยู่เพราะว่าเพิ่นเอาอยู่
ติ แม่นอยู่ติ
แม่นๆเพิ่นบอกจั่งใดก็เอาเพิ่นว่า
อันนี้แม่ตุ้ยก็ได้แต่ทุน <laughs>
เพิ่น
ทุนน้อยก็เลยบ่ได้หลายคือเพิ่น
แฮ่งหาเลขไปหลายก็แฮ่งอั่น รู้นำหลายคนเป็นการลังเลผู้หาเลข แต่ว่าสิบอกให้ว่า
ก็ถือ
ฝันแรกพ่อใหญ่ลีนี่เข้าดีดีเขามาทุกงวดพู้นเดะ
เข้าดีอีหลี เพราะว่าหลังจากเลขออกแล้วสิฝันต่อเลยแม่นบ่
จนหมอรวยมั่นใจว่าบ่อยากเอาอันอื่นล่ะเบิ่งหมอรวยสิได้หลายปานใดหมอรวยกลับมาก่อน
เพิ่นคือว่าทุ่มตัวละ200เพิ่นสิได้บ่เพิ่นเว้าอยู่มื้อเช้า
เออ
ฝันแรกพอลีนำเด้ตัวละ200เพิ่นว่าจักเพิ่นสิได้ส่ำใด เข้าดีอีหลีเนาะ FC มีผู้โชคดีบ่น้อ
โอ้ยอันนี้ก็ บ่ได้ซื้อหลายดอกเพราะมันมีเรื่องเดือดร้อนเรื่องหมู่นี้อยู่แล่นเรื่อง ถึงโรงถึงศาลกับเรื่องลูกชายนี่ล่ะครับ โง่หลายมันก็เลยได้ไปฮอดโรงฮอดศาลนำเขา
<laughs> ทุนบ่หลายเนาะก็เลยบ่ถูกหลาย งวดหน้าเอาใหม่ฝันแรกพ่อใหญ่ลีแม่นคือเก่านั่น
ครับแม่นคือเก่านั่นล่ะ
ฝันแรกเพิ่นอย่าลืมมันแม่นมาตลอดเนาะ
แม่น
นี่เด้อเลขที่เพิ่นให้มา
คน เบิ่งดู
บางมื้อนี้เพิ่นให้เพิ่นฝันเห็นกบสองตัว
ครับ
จับอยู่บักหอยสองหน่วยเพิ่นเลยพากันตี เอาล้มๆ เพิ่นตี295เพิ่นจับคู่ให้ก็29 95 25ผลปรากฏว่าเลขออก52แม่นอีหลีฝันแรกพอลี เข้าทุกงวดหลายงวดแล้วฝันแรกเพิ่น ว่าก็ย้ำแล้วย้ำอีกถ่ายคลิปใดก็อย่าลืมฝันแรกเด้อฝันแรกเด้อ
เฮากับหมอรวยตีบ่คือกัน หมอรวยว่าเอาหามาไว้ทางเก่า เฮาเลยบอกเฮาทีแรก เฮาก็เลยว่า นี่ล่ะ เฮาเอาอั่น529หมอรวย <laughs> เอาอิหยังเกาะ นี่หมอรวยบอกว่า295 ก็เลยได้เอาตามหมอรวย อันนี้แหละครับนี่ ที่โสกันแล้วก็เขียนไว้ กับหมอรวย
ฝันแรกอะสามตัวจับคู่ดิจับคู่ก็ได้29แม่นบ่
ครับ ครับ
29 95 25นี่ได้สามคู่แค่นั้นจับคู่29 25 95จับคู่ได้สามคู่ ก็บ่หลายตัวฝันแรกเพิ่นก็เข้ามาทุกงวดจ้ะ งวดต่อไป FC ก็ตีฝันความฝันให้มันแตกจะแม่น
อ่า ต่องวดนี่จั่งค่อยอั่น
งวด
ถ้าฟังเบิ่งว่าสิฝันอิหยัง
ส่วนมากนี่ฝันต่องวดเลยเด้แม่นบ่
ครับครับ
ความฝันเพิ่นฝันแรก FC ก็อย่าสิลืมฝันแรกพอลี
มันบ่มีแต่แค่นี้เดะขอฝากไอ้ ลาวพัฒนาไว้นำลาวพัฒนา
ลาวพัฒนาก็เข้าจักงวดแล้ว
เขาบ่แม่น7งวดติดต่อกัน
เข้ามา 7งวดซ้อนลาวพัฒนาบัดนี้มีทั้งลาวพัฒนา
อืม
มีทั้งฮานอยเพิ่น
อืม
มีทุกอย่าง3อย่างเพิ่นเฮ็ดเลข รัฐบาลไทยฮานอยลาวพัฒนา3อย่างเลขพอลี อีหยังก็หาเงินยามมื้อเช้าเอ้ยหาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลงลัทธิเพิ่นนั่นฮานอยเพราะว่ามันให้ซุมื้อ
คิดว่าหมอรวย คือสิโชคดีหลายเติบอยู่ดอกเพราะหมอเลขหมอรวยมั่นใจแล้ว
มั่นใจฝันแรกเพิ่นว่านำเลยตัวละ 200มื้อเช้า
ยามใดก็นั่นเพิ่นว่า
เพิ่นมาอยู่นี่โสกันนะก่อนสิซื้อแสดงว่าเพิ่นได้หลายบาทอยู่
เออมีแต่เรานี่ล่ะบ่ได้
ฝันแรกฝันแรกเพิ่นว่าเพิ่นมาอยู่นี่ตลอดเลยมื้อเช้านี่เพิ่นมา คุยกันว่าสิเอาตัวใดนะ
ผู้ฟังหมอรวยเว้าผู้ใดก็มีแต่ผู้ฝันแนวดีๆแท้เป็นตาคือหลายหม้อง
ฝันแรกเลยเพิ่นว่ามื้อเช้านี้นำตัวละ200-300ตัวละ500เลยเฮาเพิ่นว่าโอ้เพิ่นได้หลายปานใดเพิ่นอยู่ภูพานบ่เพิ่นโทรมาบอกให้ปั่นพอลี่ให้แหน่
อืม
ปั่นพอลี่ให้แหน่แม่ตัวหมอรวยอยู่ภูพานพี่ปั่นให้แหน่ปั่นให้แหน่ เลยฟ้าวมาสัมภาษณ์พ่อใหญ่ลีนี่นะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาง่ายเด้ ภูพานไกลอยู่
เดี๋ยวนี้ข้าวเที่ยงก็บ่ทันได้กินเด้
อันนี้เพิ่นข้าวเที่ยงเพิ่นก็บ่ทันกินอยู่
คุณตุ๋ยบ่เฮ็ดให้กินเว้ย
บอกว่าฟ้าวมาปั่นนั่นมันสิช้าหมอรวยเพิ่นฟ้าวคือหยัง อันแม่นเพิ่นอยู่เพิ่นแล่นตาตั้งนั่นล่ะเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ซื่อๆ คันเลาอยู่เลาฟ้าวคือหยังนี่จ้ะ ฟ้าว ฝันแรกพอลี่เด้อค่ะโชว์อีกจักเที่ยกัน โชว์เลขพอลี่กันเอ้ยมาตรงๆ295จับคู่29 95 25ออก52ตรงๆค่ะ งวดหน้าอย่าลืมฝันแรกพอลี่เด้อค่ะ FC ก็ได้ เพราะว่าเพิ่นฝันนี่มัน
คือสิมีคนเฮงหลายดอกเพราะว่าย้ำแต่แนวนี้อยู่ประจำอยู่ว่าฝันแรกฝันแรกอยู่หมอรวยมาก็ฝันแรก
อยาก แม่นอีหลี FC มีผู้โชคดีบ่น้อ52พอลี่ ค่ะ
อ้าวก็
ก็ขอฝากช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันแหน่เด้อค่ะเพราะว่าเปิดช่องใหม่
ฝากช่องจัง
คนติดตามก็บ่ทันได้พอเครื่องอยู่ ยังบ่ถึง500ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ คนติดตามจะได้ขึ้นหลายไวๆพ่อใหญ่ลีเพิ่นว่าโอ้ยสิเฒ่าก่อนสิทันได้เงินเขาดอกเพิ่นว่าเพิ่นเว้าเยาะเย้ยอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กระหน่ำกดหลายๆหมอรวยว่าให้มันได้หลายๆ
เดี๋ยวรอฝันแรกครับมื้ออื่นก็คือสิได้ยินอยู่ฝันแรกอยู่ดอกคือ เพราะว่ามันมักเป็นจั่งซั้น
ค่ะ
คนมันเป็นนำอัน นั่นตั่ว
หวัง
เคยฝันจั่งใดไปจั่งซั้นน่ะ
ว่า FC คือสิมีผู้โชคดีอยู่เนาะค่ะ งวดสิมาก็เอาใหม่ฝันแรกพอลี่ อย่าลืมฝันแรกพ่อรีเพราะว่ามันมักสิแม่น
คันฝันแรกนี่เป็นจั่งซี้
หลายงวดแล้ว
FC เป็นตาเอาอยู่ดอกเป็นตาเอาฝันแรกไป
ห
ลองอยู่ดอก
มอรวยก็ยังมั่นใจ
เพราะมันหลายเที่ยแล้ว
ฝันแรกอย่างเดียวหมอรวยว่าเพราะว่าเพิ่นเล็งมาโดนแล้วเนาะเพิ่นจับทางได้นะ
อืม
ฝันแรกพ่อรีนี่บ่ต้องไปเอาอย่างอื่นเพิ่นว่า มื้อเช้านี้เพิ่นว่าสินำตัวละหลายร้อยอยู่เพราะว่าแสดงว่าเพิ่นได้หลายอยู่หมอรวย
หมารวยพุ่นล่ะผู้สิได้ติ
แต่ว่า แม่ตุ๋ยบ่ค่อยมีทุนหลายทุนน้อย
ค่า
ได้ก็ได้น้อยๆ บ่มีเงินซื้อหลายคือเพิ่น
เออ
ก็
มันค่าหม้องมันช็อตนี่ล่ะ
ขอให้ FC ร่ำๆรวยๆ โชคๆมั่นๆงวดสิมานี่อย่าลืมฝันแรกพ่อรีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ